สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กะยายทองก็เข้าครัวทำกับข้าวเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยายทองก็จะมาทำอ่อมหมูใส่ฟักทอง ก็มีหมูมีฟักทอง แล้วก็พริกตำหยาบพริกตำหยาบ แล้วก็ ผักซี่ ใบมะกรูด แล้วก็ ผักอีตู ค่ะ ไปเฮ็ดกันเลยพี่น้อง ไปทำกับข้าวกินกันจ้า ขั้นตอนแรกเราก็คั่วหมูก่อนพี่น้อง ใส่เกลือหน่อยจ้ะเพื่อความนัว คั่วหมูให้สุก อ่อมหมู ใส่ฟักทองพี่น้อง สุกแล้วเราก็ใส่พริก ใส่พริกแล้วก็คั่ว คั่วให้หอมคั่วให้หอมหอมพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ ใส่ฟักทองเข้าไปคั่ว แล้วเราก็ใส่ไปใส่น้ำ แล้วเราก็ใส่ ซุปไก่ก้อนลงไปปรุงรส ปรุงรสด้วยน้ำปลา ใส่ผงนัว น่ากินมากพี่น้องน่ากินมาก แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้อง แล้วแล้วก็ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยนึง ให้รสรสหอม สุกแล้วเราก็ใส่ ผักชี ใส่ผักชี สุกแล้วเราก็ คน แล้วก็ชิม อืม แซ่บ จากนั้นเราก็ใส่ผักอีตู ลงไป ได้หอมหอมแกงอ่อม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ปิดฝายกลง เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง อ่อม หมูใส่ฟักทอง พี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากมาเด้อมาเด้อ สวัสดี จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า